สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในหัวข้อ เก้าจุดเจ็ด แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปแบบอื่นๆ หัวข้อ เก้าจุดเจ็ด แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆจะเป็นอย่างไรนักเรียนต้องติดตามและตั้งใจเรียนกันนะคะ แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่าง มาดูรูปนี้กันนะคะนักเรียน สร้อยลูกปัดมีลูกปัดที่รูปร่างต่างกันสองแบบ คือ ลูกปัดสามเหลี่ยมและ ลูกปัดทรงกระบอกนะคะ ร้อยต่อกันเป็นชุดซ้ำไปเรื่อยๆการร้อยลูกปัดแบบนี้มีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำ ที่มีรูปสามเหลี่ยม รูปทรงกระบอกนะคะ เรียกว่าเป็นชุดที่ซ้ำค่ะ แล้วถ้าจะร้อยสร้อยในลักษณะนี้ต่อไปอีกลูกปัดที่จะร้อยต่อไปต้องเป็นอย่างไรคะ ก็จะเป็นดังนี้เองนะคะ เป็นลูกปัด รูปทรงสามเหลี่ยมและลูกปัดทรงกระบอกซ้ำเดิมนะคะนักเรียน อีกตัวอย่างนะคะชุดที่ซ้ำในแบบรูปนี้คืออะไรคะ ชุดที่ซ้ำก็คือรูปหัวใจและดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน เขียนเครื่องหมายถูกหน้าแบบรูปซ้ำที่มีรูปสี่เหลี่ยมและวงกลมเป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูปนะคะ จากแถวที่หนึ่ง และแถวที่สอง แถวไหนถูกคะนักเรียน แถวที่ถูกก็คือแถวที่สองนั่นเองนะคะเป็นรูปแบบซ้ำนะคะ ก็จะมีสี่เหลี่ยมและวงกลมนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างนะคะ เป็นกระถางต้นไม้นะคะวางเรียงกัน กระถางที่มีขนาดต่างกันสองขนาดคือขนาดเล็กและขนาดใหญ่ นะคะ วางเรียงต่อกันเป็นชุดซ้ำไปเรื่อยๆการวางเรียงกระถางแบบนี้ มีลักษณะเป็นรูปซ้ำ ที่มีกระถางสองใบคือขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เป็นชุดที่ซ้ำ ถ้าเราจะวางกระถางในลักษณะนี้ต่อไปอีก จะวางอย่างไรคะ วางได้ดังนี้นั่นเอง คือ วางกระถางขนาดเล็กและขนาดใหญ่ซ้ำเดิม ต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัด เขียนเครื่องหมายถูก หน้าแบบรูปซ้ำที่มีเสื้อตัวใหญ่และเสื้อตัวเล็ก เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูปนะคะ จากแถวที่หนึ่ง และแถวที่สอง แถวไหนถูกต้องคะ แถวที่หนึ่ง เก่งมากเลยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ อีกตัวอย่างเขียนวงล้อมรอบชุดที่ซ้ำในแบบรูปต่อไปนี้ เป็นภาพลูกอมนะคะ เรามาเขียนวงล้อมรอบในชุดที่ซ้ำ จะได้กี่ชุดคะ มาดูกันค่ะ ชุดที่หนึ่งก็จะมีลูกอมขนาดใหญ่สองอันและขนาดเล็กนะคะ ต่อไปค่ะ ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดอยู่สามชุดนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีนะคะนักเรียน มีธงต่างกันสองสี คือธงสีแดงและธงสีเขียวนะคะ วางเรียงต่อกันเป็นชุดซ้ำไปเรื่อยๆ การวางธงแบบนี้มีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำที่มีธงสีแดงและธงสีเขียว เป็นชุดที่ซ้ำนะคะ ถ้าจะวางธงลักษณะนี้ต่อไปอีก จะวางอย่างไรคะ จะวางได้แบบนี้นั่นเองค่ะ คือวางธงสีแดงและธงสีเขียวซ้ำเดิม ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะคะ วงล้อมรอบชุดที่ซ้ำในแบบรูปต่อไปนี้ มีแก้วน้ำวางเรียงกันนะคะ สีส้มและสีฟ้านะคะ นักเรียนลองวงล้อมรอบดูสิคะ ได้แล้วชุดที่หนึ่งก็คือสีส้มและสีฟ้านะคะ ต่อไปชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ และชุดที่ห้านะคะ อีกตัวอย่างนะคะ เป็นไม้หนีบผ้า เรามาวงล้อมรอบชุดที่ซ้ำกันนะคะ ชุดแรกก็จะได้สามอันดังนี้นะคะ มีสีแดง สีฟ้าและสีเหลืองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ วงที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ และชุดที่ห้านะคะ ก็จะได้ทั้งหมดห้าชุดนะคะ อีกตัวอย่างนะคะ เป็นกระถางบัวนะคะนักเรียน เรามาวงล้อมรอบชุดที่ซ้ำกันนะคะ ชุดที่หนึ่งมีสองใบคือสีเหลืองและสีเขียวนะคะ ชุดที่สอง ชุดที่สาม และชุดที่สี่นั่นเองค่ะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันก่อนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกหน้าแบบรูปซ้ำที่มีตัว N ที่มีตัว A และตัว N เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูปนะคะ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง แถวไหนถูกต้องคะนักเรียน ตอบคุณครูได้หรือยังคะ แถวที่หนึ่งนั่นเองนะคะ มีตัว A ตัว N เป็นรูปที่ซ้ำกันนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ เขียนเครื่องหมายถูก หน้าแบบรูปซ้ำที่มีสามเหลี่ยมขนาดใหญ่และสามเหลี่ยมขนาดเล็กเป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูปนะคะ จากแถวที่หนึ่งและแถวที่สอง แถวไหนถูกต้องคะ ที่ถูกต้องคือแถวที่สองนั่นเองค่ะ เป็นชุดที่ซ้ำสามเหลี่ยมขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะคะ อีกตัวอย่างนะคะ เขียนเครื่องหมายถูก หน้าแบบรูปซ้ำที่มีกล่องสีเหลืองและกล่องสีเขียว เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูป จากแถวที่หนึ่งและแถวที่สอง แถวไหนจัดได้ถูกต้องคะ ก็คือแถวที่สองนั่นเองค่ะ มีชุดที่ซ้ำคือสีเหลือง สีเขียวนะคะ ต่อไปค่ะ วงกลมล้อมรอบชุดที่ซ้ำในแบบรูป มีรถจอดเรียงกันนะคะ เรามาวงกลมล้อมรอบชุดที่หนึ่งกัน จะได้กี่คัน ได้สามคันนะคะ ก็คือสีชมพูสองคันและสีฟ้านะคะ ต่อไปชุดที่สอง ชุดที่สาม และชุดที่สี่ เราก็จะได้ชุดที่ซ้ำทั้งหมดอยู่สี่ชุดนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิต และรูปอื่นๆ เป็นการเรียงรูปเรขาคณิต หรือรูปอื่นๆ เป็นชุดที่ซ้ำไปเรื่อยๆ โดยชุดที่ซ้ำในแบบรูป อาจเกี่ยวกับรูปร่าง ขนาดหรือสีนะคะ เด็กๆเรียนรู้จบแล้ว ทำการบ้าน หน้า สามสิบถึงสามสิบสอง แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิต และรูปอื่นๆ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ